บรรยากาศที่วัดอรัญญิกาวาส บ้านนาโด ตำบลนาโสก อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร
ป่าผักหวาน
ครูบาอาจารย์กำลังทำความสะอาด
สายพายคือป่าผักหวานเนี่ย
เอ่อนี่คือผักหวาน
เอาไปโฆษณาผักหวานไม่ต้องไปไปที่ภูเขาแล้ว
เออ
ผักหวานต้องอยู่ที่วัดทุกวันนี้วัดบ้านนาโดผักหวานเยอะแยะ
เออ
ใครสนใจ หน่อพันธุ์เมล็ดพันธุ์เชิญติดต่อพระอาจารย์อย่างเจ้าอาวาสวัดนาโดไป
เออ
<laughs> ประมาณว่า
เออนี่ตัวดำนี่สุนัขหมาวัด ลมแรงมากเลยนี่ บรรยากาศภายในวัด ที่ท่านเจ้าอาวาสกำลัง ทำอะไรเดี๋ยวไปดูกัน นี่คืออะไรครับ
มะพร้าวสามหน่อ
มะพร้าวซ้ำหน่อตรงไหนดูดิ
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสามนี่
มะพร้าวสามหน่อที่ท่าน
สามต้นในลูกเดียว
เจ้าอาวาสท่าน ปลูกไว้เป็นของแปลก มะพร้าวสามหน่ออันนี้นะ มะพร้าวสามหน่อ ตรงนี้ก็จะเป็นป่าผักหวานทั้งนั้นเลยเนี่ยก็ เป็นไม้พยุงไม้พยุงที่ปลูก รอบๆบริเวณวัด ตรง กลางกลางวัดก็จะเป็น ศาลาการประเรียนข้างหน้าก็จะเป็นหอพระ หอพระก็จะมี ไม้แกะสลักปาง ไสยาสน์ ครับหิน พระหินศิลา อันนี้ที่ เอามาจาก จังหวัดสระบุรี ก็เป็นปาง ปางลีลาเป็นไม้ ที่ชาวบ้านบริจาคมา เอามาทำเอามาแกะสลักเป็น พระพุทธรูป ประจำวัดอรัญญิกาวาส ตรงนี้ ก็เป็นพระพระหิน ก็เป็นไม้หิน แกะได้สวยงามมาก รู้สึกว่า เป็นแสนมั้ง สองสองสององค์นี้ ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นประตูซุ้มประตู ทางอีสานซุ้มประตูโขง ข้างหน้า วัด ข้างพื้นที่วัดก็ไม่มีมีขนาดประมาณ สี่ห้าไร่ ก็จะมี หอระฆัง สามชั้น ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามแล้วก็ซุ้มประตู ที่ทำจากไม้ เพิ่งจะเสร็จเมื่อ ภาย เพิ่งจะเสร็จภายในปีนี้ ทำ ยังไม่ได้ฉลอง นี้ ซุ้มประตูก็เป็นไม้ ใหญ่เท่าใหญ่ สองคนโอบ อันนี้ จะมีเกวียนโบราณด้วย สูงใหญ่มาก ธรรมวโรอนุสรณ์สร้าง เสร็จ สร้างเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เสร็จปี หกหก ไปคือเสร็จปีนี้ ดูไม้ก็จะเป็นไม้ที่เป็น เขาเรียกว่าไม้ไม้ตะเคียนไม้ตะเคียนไม้ ไม้ใหญ่ นี้ ก็จะมีอยู่ แปดต้น ก็จะมีเสาต้นใหญ่สี่ต้น เสาเล็ก อีก สี่ต้นฝั่งละสอง อันนี้ก็เป็นกุฏิ กุฏิ หลายปีแล้วสร้างตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย รู้สึกว่าจะเป็นสองพันห้าร้อยสี่สิบหรือเปล่า นานมากอันนี้กุฏิสองชั้น ข้างหน้าก็จะเป็นทำเป็นบ่อ บ่อน้ำตก นี่ ที่จุดสำคัญที่จุดเด่นของวัดอรัญญิกาวาสคือคือต้นต้นค้ออันนี้ต้นนี้ อายุน่าจะประมาณหกสิบกว่าปีแล้ว ต้นใหญ่มาก ก็มีมีออกผลออกอะไรอยู่อันนี้ นี่ก็จะมีทำเป็นที่นั่ง สำหรับ เวลาญาติโยมมาที่วัดแล้ว มานั่งรอใส่บาตรใส่มานั่งรอหรือมาประชุมอะไรกันก็ทำตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นศาลาการประเรียน ศาลาการประเรียนสองชั้น ชั้นบนกับชั้นล่างชั้นบนก็ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไว้ใช้ทำอะไรเนาะเอาไว้เก็บ สิ่งของส่วนข้างล่างก็จะไว้ทำ ประกอบพิธีทำบุญอะไรต่างๆเงี้ย สี่มุมก็จะมี ธรรมจักรสี่มุมเลย อันนี้กองเพลกอง หรือตีวันวันพระวันพระใหญ่ก็จะตีตรงนี้ แต่ก่อนตีตรงนู้นแล้วก็นี้มัน โดนน้ำโดนฝน ก็เลยย้ายมาไว้ตรงนี้ ข้างใน ยังเข้าเปิด ยังเปิดเข้าไปดูไม่ได้เพราะว่า มีกุญแจล็อกมาอยู่ นี่ก็เป็นด้านหน้า กุฏิใหญ่ ก็จะร่มรื่นด้วยเถาวัลย์แล้วก็ต้นมะปราง ก็มีเสา ก็เป็นกุฏิ ทำกุฏิเพิ่งจะเสร็จทำแป๊บเดียวมั้งตอนนี้ แล้วก็เป็น ห้องน้ำ ห้องสุขา ที่มีหลายห้อง สร้างเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี่ โดย นำริของท่าน พระอาจารย์พิพัฒน์ธรรมวโรท่าน ปรารภสร้าง ขึ้นมาแล้วก็มี ทำแท้งน้ำเจาะบาดาลทำแท้งน้ำเพื่อจะไว้ปลูกผัก ให้ญาติโยมให้ญาติโยมได้ ปลูกผักเพื่อเอาไปถวายพระ ฉันมั่งโยม ก็ไปกินไป อะไรกันบ้าง อย่างนี้ ตอนนี้เป็นนำร่องของจังหวัด นี้ อันนี้ก็ เป็นกุฏิเจ้าอาวาส ร่มรื่นเลยกุฏิหลังเล็กๆไม่ใหญ่มาก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ศาลาหอฉันตรงนี้ก็จะ พระภิกษุสามเณรภายในวัดก็จะมาฉันที่ศาลานี้ ข้างหลังก็จะเป็นโรงครัว บรรยากาศรอบๆภายในวัด ศาลาการเปรียญก็จุคนได้ ร้อยกว่าคน ก็ใหญ่ พอประมาณ นะฮะ ส่วน ตรงนี้เขต เขตสังฆาวาส เขตของสงฆ์ จะเป็นกุฏิ ท่านก็ปลูกต้น กระแต้ ต้นมะขามป้อมต้นตะขบ ต้นพะยูงมั่งมะม่วงมั่ง ปลูกไว้เพื่อให้เกิดความร่มรื่น เพื่อให้เป็นอารามอารามก็คือ สถานที่รื่นรมย์ นี่ ก็มีกุฏิอยู่สอง สองหลัง สร้างเสร็จ หลายปีแล้วสองหลังนี้ อีกหลังหนึ่ง ก็พื้นที่คร่าวๆก็ประมาณสี่ สี่ไร่กว่า สี่ห้าไร่นะ ข้างหลังก็จะเป็นทุ่งนา บรรยากาศร่มรื่นกระทัดรัดไม่กว้างไม่อะไรมาก พออยู่อาศัย พอให้พระภิกษุ ได้เป็นที่ปฏิบัติธรรม สวดมนต์ไหว้พระ เนี่ย นี่ก็จะเป็นป่า ป่าผักหวาน ก็ วัดอรัญญิกาวาสก็มี เคหสดุเคหวัตถุสถานก็มีประมาณนี้ ก็ขอจบ คลิปวิดีโอแต่เพียงเท่านี้ เจริญพร